เป็นความเชื่อ ที่เวลาฟันหลุดแล้วก็จะพาฟันขึ้นหลังคา เอาไปขึ้นหลังคาเลย
น้องพอพาเที่ยวครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องน้องพอพาเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้น้องพอไม่ได้มาขายคอนเทนต์โอ๊ย ทุกคนอาจจะคิดว่าน้องพอปวดฟันปวดฟันใช่ไหมครับ ไม่ใช่ แต่ทุกคนสงสัยกันไหมครับว่า ทำไมน้องพอถึงปวดฟันแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปนาน เรื่องไม่ได้ถ่ายคลิปนานเนี่ย คือน้องพอไม่ค่อยมีเวลา เรื่องปวดฟันเนี่ย คือของคอหันใกล้เลยล่ะครับ
ไหนดูสิอาปาก โอ้ น้องพอฟันแท้จะหลุดแล้วนะครับ อ่ะ ลองเอาดูสิ จะออกไหมวันนี้ อ๋อ ดันกลับไป ดันกลับไป ดูนะครับ ดูนะครับ หลุดแล้ว ฟันน้ำนมนะครับ ฟันน้ำนมของน้องพอ ไหนไหนไหนมาดูสิ เย้ ตอนนี้น้องพอนะครับ ดูฟันน้องพอนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ก็หลุดออกไปแล้ว น้องพอฟันหล่อยิ้มเลยดิ ลองเอามือออกแล้วยิ้ม เงียว น้องพอฟันหล่อแล้วนะครับ ตอนนี้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวฟันแท้ก็ขึ้นมา ฟันน้ำนมมีกี่ซี่ครับ
ยี่สิบซี่ครับ
แล้วฟันแท้มีกี่ซี่ครับ
สามสิบสองที่สามสิบสองซี่ครับ
โอเค น้องพอก็ อันนี้คือฟันน้ำนม ซี่แรก ของ ตั้งแต่เกิดมา หลุดไปแล้ว เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าจะมีหลุดอีกไหม ก็มีน่าจะหลุดอีกนะครับ เพราะว่าฟันแท้ของน้องพอเริ่มจะ
นี่คือฟันของน้องพอ
แทรกขึ้นมากับฟันน้ำนมบ้างแล้วนะครับ อันนี้ คือฟันที่หลุดออกไปนะครับ โอเค อ่ะ ปิดคลิปให้ทุกคนหน่อยครับ
สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้กับช่องน้องพอพาเที่ยว เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ
อ่า ดูจะเอาคลิปฟันหลุดอีกไหมครับ
เออคลิปหน้าเราจะมีอีกที่หนึ่งนะคะ คือที่นี้
อ่า น่าจะมีอีกซี่หนึ่งนะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
วันนี้อาบน้ำนอนกัน บ๊ายบาย เป็นความเชื่อ ที่เวลาฟันหลุดแล้วก็จะพาฟันขึ้นหลังคา เอาไปขึ้นหลังคาเลย ฮึบ ไปเลย อ่ะ ไป